ที่บ้านดอนศาลา อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม การจับปลิงเป็นอาชีพหนึ่งที่ชาวบ้านจะนำมาขายให้กับพ่อค้าคนกลาง เพื่อที่จะส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ส่วนมากถ้าเป็นปลิงสดนี่สิไปมาเล อินโดครับผม ปลิงสด ถ้าเป็นปลิงแห้งจะไปจีนกับไต้หวัน
ท่านผู้ชมสงสัยไหมว่า ปลิงที่จับได้จำนวนมากเหล่านั้น เขานำไปทำอะไร
เอาไปเฮ็ดยาพวกเส้นเลือดอุดตัน ถ้าเป็นปลิงสดนี่สิเอาไปเฮ็ดพวก ครีมพวกอะไรนะยาแบบ เครื่องสำอางอย่างนี้นะครับ
โดยปลิงที่ชาวบ้านจับมาขาย พ่อค้าจะรับซื้อในราคาที่ต่างกัน ปลิงส่วนหนึ่งที่ได้จะนำมาผ่านกรรมวิธีแปรรูปกลายเป็นปลิงแห้ง
ยามลงมาขายอยู่ครับ ราคาที่ซื้อจาก รถ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่ซื้อสองร้อยบาท ต่อกิโลครับผม ถ้าขึ้นรถใหญ่ไปฟรี กินฟรี ก็ซื้อกิโลร้อยห้าสิบ ต่อกิโลครับผม
แม้ว่าปลิงจะดูดเลือดเป็นอาหาร แต่กลับกลายเป็นธุรกิจที่ดูดเม็ดเงินมหาศาลจากประเทศเพื่อนบ้านเข้าสู่ประเทศไทย โดยที่คนส่วนใหญ่ยังมองข้าม และไม่เห็นคุณค่าของมัน